มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกผันวรรณยุกต์ อักษรกลาง ตอนที่ เจ็ด ค่ะ กโอโก โกเอกโก โกโทโก้ โกตรีโก โกไม่จัตวาโก โกโก โก้ โก โก จอโอโจ โจเอกโจ โจโทโจ โจตรีโจ โจไม่จัตวาโจ โจโจโจ โจ โจ ดอโอโด โดเอกโด โดโทโด โดตรีโด โดไม่จัตวาโด โด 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 ตอโอโต โตเอกโต โตโทโต โตตรีโต โตไม่จัตวาโต โต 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 บอโอโบ โบเอกโบ โบโทโบ โบตรีโบ โบไม่จัตวาโบ โบ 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 ปอโอโป โปเอกโป โปโทโป โปตรีโป โปไม่จัตวาโป โป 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 อโอโอ โอเอกโอ โอโทโอ โอตรีโอ โอไม่จัตวาโอ โอ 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 หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัว สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้นะคะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ